ครับ วันนี้เราก็มา เรียนรู้การปั้นกระถางนะครับ ขั้นตอนแรก ขึ้นแบบทรายนะครับ ทรายต้องมีความชื้น ไม่ถึงกับชื้นนะฮะไม่ถึงกับชื้นมากจนแฉะ พอหมาดๆพอกำ พอให้เป็นก้อน นะครับ ไม่แตกก็พอ ตบทรายให้แน่นนะครับ ตบให้แน่นๆนะครับทราย จากนั้นก็ใช้ แบบหมุนทรายนะครับ หมุนให้เป็น ทรงนะครับ เติมทราย ไปด้วยนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่เต็มเราก็เติมทราย เข้าไป ให้มันเต็มนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือแบบทรายนะครับ จากนั้นก็ ปัดทำความสะอาดเศษทรายนะครับ ออกให้หมด ปัดออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เช็ค รายละเอียด เศษทรายอะไรก็ ดูให้ทั่วนะครับ อย่าให้มีก้อนอิฐก้อนหินอะไร ขั้นตอนการผสมปูนนะครับ ทราย1นะครับ ร่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องร่อนนะครับ ทราย1ปูน1นะครับ ขั้นตอนนี้ ทรายต้องร่อนนะครับ ผสมให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ต้องใส่น้ำ ให้แฉะหน่อยนะครับ คือ ออกเป็นน้ำเลยอ่ะไม่ต้องเหนียวมากครับ ขั้นตอนนี้ เทราดรอบๆครับ ราดให้ทั่วนะครับอย่าให้มีช่องว่าง ราดให้ปูนเต็มหน้าเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้ลวดครับ วัดขนาด ลวดขาวครับ2เส้นนะครับ ข้างล่างเส้นหนึ่ง แล้วก็รอบบนอีกเส้นหนึ่ง เหมือนเดิมครับร่อนทรายขั้นตอนต่อไป รอบนี้ปูนต้อง ออกลักษณะข้นๆหน่อยหนึ่ง นะครับ เก็บพื้นให้เรียบร้อยนะครับ โกยปูนขึ้น ตามนี้เลยครับ ราดปูน นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ราดปูน ราดให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้แบบปูนนะครับ หมุนเลยครับ ก็จะมี เป็นทรงกระถางออกมาแล้วนะครับให้เราเห็น ทรวดทรงของกระถาง ราดอีกรอบครับ ในส่วนที่ยังไม่เต็ม ราดให้เต็มนะครับ หมุนอีกรอบครับ เห็นไหมครับ ปูนที่ล้นมาก็โกยขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับโกยขึ้นข้างบนเลย นะฮะ หมุนรอบๆโกยปูนขึ้นข้างบนเลยนะครับ ถ้าเยอะเกินแล้วก็ตักออก นะครับตักออก เป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ พื้นผิว ก็ถือว่ากำลังใช้ได้เลยนะฮะ จากนั้นก็เก็บเศษปูนครับ ปูนนี้ อย่าทิ้งนะครับเก็บไปใช้ต่อครับ อันนี้ก็ ปิดครับปิดรอยที่ไม่เต็มครับ ใช้ปูนปิดครับ ปะรอยครับพูดง่ายๆก็คือปะรอย ปะรอย ราดปูนอีกรอบหนึ่งครับ ให้ออก เป็นน้ำหน่อยนะครับ อย่าให้เหนียวนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าผิวจะเนียนครับ ส่วนไหนที่ยังไม่เต็มแล้วก็ ปูนราด หมุนรอบอีก ทำจนเต็มครับ ทำจนเนียน ส่วนปูนนี้ก็อย่าให้ข้นมากนะครับ คือเรา เอาปูนที่ผสมแล้วล่ะฮะ ก็ดูเอาว่าปูนเหนียวไหม ถ้าปูนเหนียวเกินก็ รูดยากครับ เราก็ต้อง พรมน้ำนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ เอามาราด เริ่มจะสวยแล้วครับ เก็บรายละเอียดครับรอบนี้ ก็ทิ้งไว้สักพักครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เรามาจะราดน้ำปูนดิบครับ ทิ้งไว้สักพัก เก็บขี้ปูนออกก่อนนะให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้สักพัก จากนั้นเราก็ ผสมปูนกับน้ำครับ ปูนไม่มีทรายนะครับ ผสมกับน้ำ เอาแบบ เป็นน้ำเลยอะฮะ ทีนี้เก็บรายละเอียดเก็บความเงาครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใช้น้ำปูนดิบราดครับ ตอนจบยกขึ้นนะครับ ยกอย่างนี้นะครับ ตอนจบ ก็รอให้หมาดๆครับ รอให้แห้งหมาดๆ แล้วก็ เจาะขา เจาะรู นะครับ ก็ใช้ท่อนี่เลยครับ ท่อสี เจาะรู 4 รู ตรงข้ามกันนะครับ เจาะตรงข้ามกัน4รู จะได้กะได้ถูกให้ตรงข้ามกันเลย นะครับ เวลาเจาะขาเราจะได้ กะถูก ขั้นตอนการเจาะขาต้องหมุนนะครับ ไม่ใช่กดลงนะครับ ต้องหมุน ค่อยๆหมุนนะครับ เจาะรูครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ขั้นตอนการเจาะรู หมุนจนทะลุ ถึงทรายเลยนะครับ เจาะขาครับ ขั้นตอนนี้ เอามีดบางๆครับปาด แล้วแต่ชอบครับแบบ ปาดตรงก็ได้ ปาดเฉียงก็ได้ นะครับ กะเอานะฮะ สีขานะครับ เอาช่องรูเป็น จุดกลางนะครับ จุดกลางระหว่าง เจาะขานะครับ จะได้กะถูก แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยปูนแห้งก็ค่อยมา เก็บรายละเอียดกระดาษทราย ปัดปัด ขัดขัด นะฮะ ให้ เศษปูนเศษอะไรออก ก็เรียบร้อยครับ ขั้นตอนทิ้งให้แห้งก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าทำ 8 โมงเช้าก็ 8 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะฮะค่อยแกะ ค่อยมายกออกจากแบบ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ที่อุดหนุนแบบกระถาง ขอบคุณมากครับ มาลืมบอกไปนะครับ แกนกลางตัวนี้ต้องเจาะเหมือนกันนะครับ ใช้ท่อที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ เจาะด้วยนะครับ ไม่งั้นเอาออกไม่ได้นะครับ ใช้ท่อที่ขนาดใหญ่กว่าท่อสี นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญ ขอบคุณครับ